สถานการณ์หมุนเวียนของเงินในธุรกิจอะค่ะมันไม่ flow เท่าไหร่ ไม่ใช่สู้แค่ตัวเราเองสู้เพื่อพนักงานสู้เพื่อครอบครัวไม่เคยหลับสบายค่ะ ต้องการเงินก้อนใหญ่จำนวนหนึ่งจำเป็นมากๆที่จะทำให้ต้องมาทำการขายฝากค่ะ17 ล้าน โอ๊ยขอบคุณตัวเองมากที่กล้าตัดสินใจในวันนั้นว่าเอามาขายฝากทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ยากอย่างนั้นน่ะ สวัสดีค่ะชื่อคุณควีนนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมแล้วก็พวกสกินแคร์ขายของทางช่องทางออนไลน์ค่ะ ที่ต้องมาทำขายฝากเนื่องด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนะเนาะก็มีการตึงๆนิดนึงเพราะว่าต้องการเงินก้อนใหญ่จำนวนหนึ่งไปซื้อผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมไปสต็อกของเพิ่มมันก็ทำให้สถานการณ์หมุนเวียนของเงินในธุรกิจอะค่ะมันไม่ flow เท่าไหร่ทำให้เงินจำนวนนี้จำเป็นมากๆที่จะทำให้ต้องมาทำการขายฝากค่ะกว่า17 ล้าน ก่อนหน้าที่จะมาเจอ Land for Loan เนี่ยก็แอบกลัวนิดนึงค่ะว่าฉันจะสู้ได้ใช่ไหมดอกเบี้ยมันอะไรอย่างเงี้ยก็คิดหนักนะคะแต่ว่าด้วยบ้านหลังเนี้ยก็คือมีมูลค่ามากกว่าที่เอาไปขายฝากมาเนาะมันเล็กน้อยแล้วก็โชคดีเหมือนฟ้าประทานให้เราได้มาเจอกัน ก็หลังจากที่ได้เงินก้อนนี้มาทุกอย่างมันก็ค่อยๆดีขึ้นหนึ่งเลยคือหายใจโล่งขึ้นค่ะแล้วก็2ก็คือการหมุนเวียนเงินในการไปสต็อกสินค้าเนี่ยมันดีขึ้นมากๆเลยค่ะยอดขายอะไรต่างๆมันทำให้เราจัดโปรโมชั่นแคมเปญแล้วมันได้เงินเป็นตุ้มๆดีดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เครียดหรือกังวลอะไรคิดว่าตัวเองทำได้ที่จะเอาบ้านหลังนี้ออกจากการขายฝากในไวๆนี้ค่ะ อาจจะจมอยู่ในความเครียดไม่ใช่แค่คนในครอบครัวอาจจะลูกน้องทีมงานทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะยังอยู่กันครบไหมอะไรไหมไงคะไม่ว่าจะธุรกิจอะไรค่ะเราต้องผ่านการล้มลุกคลุกคลานการลองผิดลองถูกมาก่อนดังนั้นให้มองจุดนี้เป็นบทเรียนของชีวิตเมื่อเรามีภูมิต้านทานที่มันมากพอแล้วอะค่ะเราก็จะค่อยๆลุกขึ้นยืนได้อย่างสง่างามค่ะโอ๊ยขอบคุณตัวเองมากที่กล้าตัดสินใจในวันนั้นว่าเอามาขายฝากแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างนั้นน่ะอยากให้ภูมิใจว่าเราผ่านมาได้เนี่ยก็คือควรจะเป็นลูกแล้วก็ครอบครัวค่ะ คือตอนที่ตัดสินใจอะค่ะไปศึกษาข้อมูลถามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็มองธนาคารก่อนแต่ที่มาตัดสินใจหาทางเลือกอื่นเนื่องจากต้องการความรวดเร็วความว่องไวธนาคารก็จะมีขั้นตอนเยอะนิดนึงก็ทำให้รู้เลยว่ามันไม่ตอบโจทย์ก็นานกว่าขายฝากเยอะเหมือนกันค่ะที่รู้สึกว่าแตกต่างเลยก็คือ Land for Loan เนี่ยคือฉับไวรวดเร็วแล้วมันก็ตอบโจทย์เราดีค่ะ จากเพจค่ะจากทางเพจเห็นผ่านตาเราก็เลยถามดู มั่นใจว่านโยบายของบริษัทนี้จะไม่ยึดทรัพย์ลูกค้าค่ะสบายใจตรงที่ว่ามีการทำงานเป็นทีมแล้วก็ว่องไวค่ะแล้วก็นโยบายชัดเจนนี่คือทำให้สบายใจเลยขอบคุณ Land for Loan เช่นกันค่ะที่ทำให้เราได้เงินก้อนนี้มา อันดับแรกเลยเปลี่ยนสภาวะจิตใจเราก่อน ไม่เครียด เปลี่ยนการหมุนเวียนของเงินในบริษัทให้มันดีขึ้น หายใจโล่งขึ้น เราตัดสินใจวิธีนี้เลยค่ะ มันไม่ได้เสียหายอะไรแล้วปัญหามันจะหลุดไปค่ะ เพราะว่าอย่างบ้านหลังนี้ค่ะ มันเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากกว่า 17 ล้าน ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะทำไม่ได้ เราไม่มีทางที่จะปล่อยให้ทรัพย์สินของเรามันหลุดไปแน่นอน ดังนั้นสู้ค่ะ คือคำว่าขายฝากในหลาย ๆ คนนะอาจจะเหมือนแบบมันก็จะรู้สึกแย่นิดนึง จงจำไว้เถอะค่ะว่า เราแค่เอาเงินออกมาจากทรัพย์สินที่เรามีอยู่ แล้วก็เอาไปสู้ต่อไม่ต้องกลัวค่ะ 3 คำสำหรับ Land for Loan นะคะ รวดเร็ว ว่องไว นโยบายดี